มาซื้อของกับเคเว่นวันนี้มาจ่ายตลาด จ่ายตลาดเราก็จะเอาอะไร
แต่ห้ามลืม breakfast ของหนูนะ
น้ำมันงา breakfast หนูแม่ไม่ลืมหรอก
I just woke up.
แล้วก็ มันมี black soy sauce ด้วยเหรอ มียี่ห้อนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยกิน เนี่ย เอาไปชิมดู มี black แล้วก็มี mushroom soy sauce สูตร สูตรไหนก็มีสูตรหนึ่งสูตร เออ แต่กินก็
หนูว่าอยู่นี่ได้มันไม่หกนะ
เออ แล้วก็ภูเขาทอง
ว่าวางเอง
ภูเขาทอง ไป ไป
คุณไปไหน
มีอะไรกินอีก ไก่น่องไก่ไม่เอา เป็ด หูย เป็ดตัวเบ้อเร่อเลยอะ ทำไมเป็ดถูกอะ ฮะ ไม่เอา
แค่โชว์แล้วอ่ะใช่เหรอ
คือหมายความว่าไงเป็ดมันสิ มัน มัน สิบเหรียญอะ เป็ดสิบเหรียญนะ มันจะเน่าแล้วเหรอเป็ด <laughs>
Yes so ห้ามซื้อ
ฮะ
ไม่เอา
เนาะ แม่ว่ามันไม่โอนะ อยากกินตับย่างบ้างไหมอะ
เออเรีย
นี่แล้วแม่ซื้อของอยู่
หนาว หนาวมาก
หนูไม่รู้จักเพอร์แพรเลยอะ แม่จะซื้อซอสไอเนี่ย เทริยากิซอสไอ้นั่นอะ เราซื้อเกี๊ยวซ่าไปทอดกินไหม
พ่อบอกไม่มีเกี๊ยวซ่า
ไหนอะ มันมีซอส มีดำซอสเกี๊ยวซ่า
อย่าไม่บอกไม่บอกหนูว่าอ๋อตอนไหนจะกิน dumpling เนี่ย วันนี้เนี่ยไม่บอกอ๋อไม่มี
ไม่รู้ไม่มี น้ำจิ้มมันไม่มีอ่ะ
เออที่จริง in the refrigerator มันอะไรอะ The big bag อะ
มันไม่มี บิ๊กแบ็กเหรอ
Yeah, in the refrigerator.
ไม่มี เอาไก่ ชิคเก้น
กินนั่นนะ
ยังไม่ได้ทำ
อืม
แป้ง ไม่มีแป้ง ปลาหมึก เออ ปลาหมึกไป ปลาหมึก โอ้ไม่ ปลาหมึกไม่โอเลยอ่ะ
อืม
สิบสามบาท ร้านนู้นสดกว่ามั้ง
ทำไมต้องไป this early again?
ฮะ
ทำไมต้องไป this early?
อืมเอาไม่เอาไปผ่าน ปลาหมึกไม่สด
ไป ไม่ได้ไปไหน
เอาหนูบังแม่อยู่ เอาหลีกแม่หน่อย ไม่สด
What happened?
เอา pork หน่อยอ่ะ Hi, morning. I want a two pieces. Yeah. Yes. Mm. Anyone is okay. Thank you. อันนี้น่ากินอันนี้มี มันต่างกันยังไงอะ อ่า One more. Two pieces. One. Yeah. Yes, okay. Thank you. อ่ะ อันนี้ไป กินหมูสามชั้น Thank you. Yeah.
Not sharing.
เคเว่น แป้งมัน นี่ขนมอยู่นี่มา จอดรถไว้นั่นก็ได้ เอาอะไรเลือกเอา
ขนมยังไงอ่ะ
ฮะ
นี่มัน beans and เออ
นี่ฝั่งนี้ลูกแม่ดูนี่อยู่
อันนี้ พริกอันนี้ได้ใช่
เออ
อ่า Green tea frappuccinos.
ไหน อ่ะแม่ถ่ายรูปหน่อย หันหน้ามาหันหน้ามา
อะไร
โอเค เอานั้นนะ
ได้
โอเคไปใส่รถ น่ากินแท้ละกล่องเท่าไหร่อ่ะ
Right. I don't know.
เอาให้แม่กล่องหนึ่งแม่เอา
One dollar seventy nine.
โหมันอ้วนอ่ะ
อันนี้ อันนี้หนูกิน in one day
โอเคไปสองอันไป
สองอัน อันหนึ่งให้แม่อันหนึ่งให้หนู
โอเค อยู่นี่ก็มีขายเนาะ อยากกินอยากกินอะไร ว่าขนมก็
Healthy.
แล้วก็เอาอะไรอีกแม่กำลังหาอยู่ แป้งเออวันนั้นแม่ซื้อแป้งไก่ทอดไปปะแป้งเทมปุระ
Yeah, well,ซื้อแป้ง well and get my hands dirty.
ซื้อ เหรอ แม่ซื้อไปป่ะแป้งยี่ห้อนี้อะพริกกระเทียมพริกไทยเนี่ย อยากกิน
Healthy.
ไม่เอา อ๋อมันคนละยี่ห้อกันนะนี่ อันนี้ครัวทิพย์อันนั้นมิสเตอร์ อันนี้ครัวทิพย์ ครัววังทิพย์อ่านผิดอีก
ถั่วที่ หนูอ่านไม่ได้
ครัววังทิพย์
โอเคไม่อ่านผิดแล้วหนูอ่านไม่ได้ Which one is better?
อันนี้แป้งอะไรอะ เทมปุระอ๋อนี่ก็แป้งเทมปุระครัววังทิพย์เหมือนกัน
Seafood batter mix. มาเอานั้นปะ
เอาซื้อแป้งไปทอดไข่
มันหนูไม่ touch.
มันไม่เปื้อนอันนี้มันสะอาด อืม อันนี้ก็ครัววังทิพย์เหมือนกันแต่เป็นแป้งเทมปุระไม่เอาอะ แป้งเทมปุระ ที่บ้านมีน่ะ ไป
ไม่แข็ง
แค่นั้นแหละ เข็นไป
เสร็จแล้วเหรอ
ไป
เสร็จแล้วเหรอ
แม่จะเอาน้ำพริกเผาไปดูทางนู้น นี่เอาน้ำพริกเผา
หนูไม่ touch มัน dirty.
Dirty อะไรล่ะวันหมดอายุเมื่อไหร่อ่ะขายมานานแล้ว มีวันหมดอายุไหมเอาไป พริกเผา พริกเผาแล้วก็อะไรอีก
Expire มัน expire แล้ว
ฮะ
มัน expire แล้ว
เอาน้ำจิ้มไก่ไปขวดนึง
มาเชมาแมวปลา
โอ้ จิ้มไก่ แม่ก็ไม่รู้
ปลา
ไหนปลาร้า
Look up มันมีปลาปะ
อ๋อ อืม อ๋อ น้ำพริกเผาซอสปรุงรส เออ แล้วไม่มีไหลบัววะ ร้านนี้มีไหลบัวเปล่า แม่จะตำส้มตำไหลบัวกิน
No
ไม่มีแน่เลยอ่ะ
ต้องเอา
มันมีแต่ร้านนู้น
เอา เราไม่ไป anywhere else.
โอ้ นู่น นู่นนู่นไหลบัวอยู่นู่น นี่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 โอ้ เก่าใช่ปะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ดูสีมันขาวๆหน่อย บาทหกเก้าบาทเจ็ดเก้า
Roses.
อยากกินส้มตำไหลบัว
Expire.
เออ มันสีมัน สีมัน
Expire.
เอาที่มัน
Expire.
เอานี้
มัน expire.
ไม่ แม่ดูแล้ว เอออันนี้น่ากินอ่ะ
ทำไมมันร้อนมากเลยอ่ะ
อันนี้มันดู this มันอวบกว่า ไหลบัวนี่มันอวบกว่า กว่ายี่ห้อนี้แต่เคยกินแต่ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้มันเละ อ่ะลองยี่ห้อนี้ นี่ยี่ห้อนี้มันอวบๆอ่ะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนดิ เลือกก่อน ไหลบัว
เออ Nah, expire.
ฮะ
แค่เอาอันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ดูอันใหม่ๆบ้างสิ ให้แม่เลือกบ้างสิ เอาไปสองอัน
One.
ซื้อของให้แม่เลือกบ้างสิ
แน่
ก็ไม่ได้ ถ้าไม่เลือกก็ไม่ได้ของดีนะ ได้ของเน่าของเสียไปนะ ของบางทีมันก็หมดอายุได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อผักก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวมอยเขียน
หนูจะเข็นไป
ต้องซื้อผักอีกเหรอ
Yes วันนั้นแม่ซื้อตะไคร้ที่ไหนอะ
หิวละ
ตะไคร้หั่นฝอยๆอย่างนี้ก็น่ากินนะ แต่เราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น สะเดาก็มี สะเดากระชายแช่แข็ง ปูดอง ไม่ค่อยได้ตำส้มตำกิน นี่ปูนี่ไง เอาไปทำข้าวผัดปู ได้ กุ้ง ทุเรียน กุ้ง
ค่ะ
ทุเรียน อย่าดันแม่นะ เคเว่นเนี่ย
ว่า slow มาก
แม่ซื้อของจ่ายตลาดมันเร่งแม่ได้ไง เอานี่ไปห่อกินนะเนี่ย แป้ง อย่าเปิด
Oops.
อ่ะ ไปจิ้มกินหน่อย จะทำ
กินอะไร
ไปทำโลกิน เอาไปเก็บ รถเข็นเราอยู่ไหน อ๋อ รถเข็นเราอยู่นี่ มะพร้าว แว่นถือกล้องให้แม่บ้างสิ แม่หยิบของไม่ได้
ก็เดี๋ยวต้องแค่แขน
ถ่าย มือบังกล้อง
มือมันบังกล้องยังไง
งั้นหนูถืองั้นหนูก็เมื่อยนะ
True.
ใช่ไหม หนูจะเหนื่อยมากเลยหนูถือ
หรือซูมได้นะ ซูมนะ
ไม่ซูมลูก อย่าเล่นกล้อง ถ่ายเฉยๆอย่าเล่น คนดูปวดหัว เดี๋ยวคนดูเขาเวียนหัว
เออ Bananas.
แตงกวา โอ้ไม่ ไม่มียาว ไม่เป็นรองวัน ไม่มีรองวันแล้ว เคเว่นไม่ทำงานลูกมาถ่ายแม่นี่ อืม ถ่ายแม่นี่ สักสามลูก แม่ถ่ายเองดีกว่ามา เอาถือ ปวดหัว ให้เคเว่นถ่าย เคเว่นถ่ายไม่เป็น ถั่วงอกอะ ถั่วงอกเอาไปกินกัน
โอเคเอาวันนี้
มีอะไรจะกิน
เอาอันนี้เหรอไม่เอา
ไม่เอา ซื้อผัก มะเขือพริก โอ้ยนั่นไงนี่ไงแตงกวา
ไม่เอา
ไม่เอามันเน่าไวแบบเนี้ย ซื้อไปมันก็เน่ากินไม่ทันก็เน่า
ไปแล้วยัง
เอาถุงงอกไป
อันนี้ต้องเอาอันนี้ for egg ของหนู
เออ เอาไปไปเอาใส่ใส่ถุง
and tomato and um, corn.
อืมเอานี่ไปมัดหนึ่งอันนี้ไปกำหนึ่งผักชีหมดฮะ
Um, um, tomato and corn.
มันเหี่ยวเหลือเกิน
Tomato and corn.
โอเค ไอโน่
Mm, I want to pick. เนี่ย
สามอันบาทสองอันบาท
ใส่ของไม่อ้อย
เอาไปสองอัน อันนี้สามอันบาท เอาใส่แยกถุง แยกถุง
ที่จะบอกก็ได้ไม่อ้อยว่าจะไม่หนูปวดหัวมากแล้วอันนี้ของหนูนะเอาหนูหนูอยาก
อืม
pick อะ
ฮะ
I want to pick เอาสามอันทำไม
มันนั่นก็นี่ไง
Three for one dollar divided by one dollar divided by three.
อ่านดิ เออ ไม้เราไม่ต้องซื้อ อ่ะถุงงอก
Corn and tomato
Corn เหรอ
and tomato.
Tomato มีอยู่มั้ง
ว่าบอกใส่ tomato กับ egg อะจ้ะ
ที่บ้านมีอยู่มั้ง
Corn
Corn ที่บ้านไม่รู้
เอา corn.
Corn ก็ไปเอา corn กระป๋องก็ได้ Tomato
อ่ะจะไม่ละจะ
อ่ะ ที่บ้านที่บ้านเรามี ย่าเราปลูกไว้เอาไปกลับ
Corn.
อืมมันมีร้านนี้มันไม่มีผักอะไร ไม่มีผักเลย
ไป in line
ร้านนี้ไม่มีผัก
เสร็จหรือยัง เนี่ยไม่
ฮะ ไข่เจียวที่ไหนเขาใส่
อยาก try อยาก
ข้าวโพด
try อ่ะ
ดูก่อน มันนั่น The whole sweet corn โอเค
Hey, best in two thousand, right?
Try ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ไม่อยาก try อ่ะ
ได้อะไรไปมั่งเนี่ย โอเค ครบมามั่ง
Alright.
มากินอะไร กินนันไดรสเนี่ยหอมมากเลยกลิ่นใบเตย
I wanna eat it.
กินเลย กลิ่นใบเตยหอม หอมดีนะ โอ้โหกินคำเดียวหมดเลยกำ นี่เมื่อกี้แพทได้นี้มา ได้
Huh. I'll eat one more.
กล่องละสองเหรียญหน่อยๆกล้วยตากจิราพร เป็นไงกล้วยตากจิราพรข้างหลังก็มี
Don't taste like banana. Don't I have to go swimming?
กินไปในรถนี่แหละ หิวไปช้อปปิ้ง นี่กี่โมงแล้วเนี่ย จะไปว่ายน้ำต่อ
Eight thirty-nine.
แกะ แกะ แกะแบบ อ๋อ มันเป็นซองแบบนี้ ออกมาก็เป็นอย่างนี้
Thank you.
เป็นซองแบบนี้ มันไบรท์อ่ะ อ่าโอเคได้ ซองแบบนี้
Um, let me show it.
กล้วยตากหนึ่งร้อยวันร้อยกี่อันเนี่ย ข้างในนี่มีกี่
One hundred. นี่ไง one hundred.
ไม่ถึงหรอกกล่องแค่นี้จะเป็นร้อยอัน มีกี่อันในนี้
Count.
ไม่บอกแต่บอกแค่น้ำหนัก แต่ไม่บอกว่ากี่ชิ้น
Green.
นะอย่าเล่นกล้องเควิน
ทำไมอ่ะ
คนดูเขาเวียนหัว
อันนี้เวียนหัวยังไง
หนูก็ไปจี้ขนาดนั้นอะ อือ
ไอ้หนูดูพอดหนูดูอ่ามายูทูบเบอร์เขาทำนั้นเขากินเมช็อกโกแลต That looks like a knife.
อืม อร่อยดี ได้ ไม่ได้ ในกล่องนี้มีประมาณ
No รอก่อนมามามา Here here
อืม
อ่ะมาต้องกินอันหนึ่งเล่นอยู่กินอันหนึ่ง
อืม ห้าสิบ สามสี่ ห้าสิบ สิบ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสองอัน จบ อีกสองอัน ไป
อืม
ไปดีกว่า อร่อยมาก